สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชโอรสาราม เวลา 17:18 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 เดิมชื่อวัดใหม่สันนิษฐานว่าได้รับพระราชทานชื่อวัดบวรเมื่อครั้งพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงอาราธนาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขณะทรงผนวดอยู่ที่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสให้มาเป็นเจ้าวาดรูปแรกเมื่อปี 2379 ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญ2องค์คือพระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสาตรพานจังหวัดเพชรบุรีและพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนอกจากนี้ยังเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกทรงผนวดหลายพระองค์และเป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราชถึง4พระองค์ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดการศึกษาของคณะสงฆ์คือมหามกุฏราชวิทยาลัย ทั้งนี้เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวร วชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงทอดผ้าไตรและถวายเครื่องบริวารพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมพระไพรีพินาศจำลองเนื้อเงินขนาดหน้าตัก3นิ้วซึ่งทางวัดจัดสร้างขึ้นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณอาคารพิพิธภัณฑ์ภปร.พระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดบวรประดิษฐานอยู่ณเก๋งน้อยบนชั้นที่2ลานประทักษิณด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ภายในวัด โอกาสนี้พระพรหมวชิรรังสีเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายพระไพรีพินาศจำลองเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระกริ่งบัวรอบเนื้อทองคำและเนื้อนวโลหะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงเททองหล่อพระมหาวชิรจุลมงกุฎยอดต้นไม้เงินต้นไม้ทองสำหรับถวายพระพุทธชินสีพระประธานประจำพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทรงเททองหล่อพระไพรีพินาศจำลองเนื้อสำริดขนาดหน้าตัก3นิ้วเพื่อพระราชทานแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์ในโครงการจัดสร้างอาคารที่พักสำหรับพระสงฆ์และสามเณรที่มาศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดบวรนิเวศวิหารต่อไป
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดราชโอรสารามเขตจอมทองในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพัดยศณที่ประดิษฐานหน้าพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถซึ่งพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้วัดราชโอรสารามจัดสร้างพัดยศองค์ใหม่ทดแทนองค์เดิมที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงสร้างถวายและสูญหายไปเมื่อปี 2549 โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับจัดสร้างพัดยศโดยได้นำแบบลวดลายพัดยศของพระประธานพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมาเป็นต้นแบบ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา เมื่อเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบ3หนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียมปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วและพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทองโดยมีมาตั้งแต่ก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกเธอขออภัยครับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงเป็นแม่ทัพคุมพลไปสกัดทัพพม่าทางด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรีได้เสด็จมาประทับแรมที่หน้าวัดภายหลังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระอารามหลวงเมื่อแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาภายในวัดส่วนใหญ่ตกแต่งด้วยศิลปะจีนและผสมผสานศิลปกรรมไทยปัจจุบันมีพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ทองดีสุรเตโชเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม55รูป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายเลืองเกืองในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามคนใหม่เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 พระท่านนายเลืองเกื่อมประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการทั้งเพื่อสร้างสันติภาพความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม การที่สภาแห่งชาติได้มีมติอย่างท่วมท้นเป็นเอกฉันท์ในการแต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินั้นย่อมเป็นประจักษ์พยานถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวเวียดนามต่อการเป็นผู้นำและการอุทิศตนเพื่อประเทศชาติและในฐานะที่เวียดนามได้รับความชื่นชมจากนานาประเทศจากการที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาเศรษฐกิจเวียดนามก็จะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปภายใต้การนำของพณท่านในการสร้างความเจริญก้าวหน้าและจะสามารถเผชิญความท้าทายใดๆในภายภาคหน้า ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีไมตรีจิตมิตรภาพที่ใกล้ชิดกันมาโดยตลอดกอบกับยึดมั่นในความสัมพันธ์อันดีต่อกันข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดีนี้ประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อันจะยังประโยชน์ร่วมกันให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการเกษตรซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขและความก้าวหน้าแก่ประเทศและภูมิภาคของเราเป็นอเนกประการต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียซึ่งตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2567 พณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียกรุงเวียนนาในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวออสเตรียสืบไป ปี 2024 นี้เป็นวาระครบ 155 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐออสเตรียความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานดังกล่าวเป็นพื้นฐานอันมั่นคงของความร่วมมือในกิจการหลากหลายด้านที่ประสบผลสำเร็จร่วมกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงด้านอาชีวศึกษาประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสาธารณรัฐออสเตรียอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับความร่วมมือกันอย่างเต็มกำลังความสามารถอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่องโดยตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีมีประชาชนทั่วไปต่างใช้เวลาช่วงวันหยุดไปลงนามถวายพระพรที่หน้าพระรูปขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตามสถานที่ต่างๆได้แก่ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ห้องรับรองชั้น2อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี